8 เหตุผลหนักๆเลยนะครับที่คุณนั้นควรไปรับชมมูฟวี่ดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ในปี 2022 นี้ไปดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้งหลายเลย หลังจากที่มีการประกาศเลยครับว่ามูฟวี่ดราก้อนบอลนั้นจะฉายทุกคนได้รับชมนะครับในช่วงต้นปีนี้เรียกได้ว่ากระแสก็เริ่มมาแล้ว วันนี้นะครับผมเลยอยากจะมาแนะนำแล้วกันนะครับว่าทำไมการทุกคนนั้นควรจะไปรับชมสำหรับมูฟวี่ครั้งนี้ แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เหตุผลแรกนะครับโกฮังได้เป็นพระเอกกับเขาเสียที จริงๆแล้วจะนับว่าเป็นพระเอกเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเอาเป็นว่านะครับเป็นตัวนำเรื่องละกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโกฮังเนี่ยก็คือเคยเป็นตัวนำเรื่องมาแล้วตอนดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลแซดเนี่ยในภาคของจอมมารบู แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่ามีบทบาทโดดเด่นนะครับแต่ว่าในภาคนี้มีการยืนยันอย่างชัดเจนแหละครับว่ามูฟวี่ครั้งนี้โกฮังนั้นจะมีบทบาทที่มันโดดเด่นมากๆ หากใครนะครับที่เป็น FC นะครับของโกฮังบอกเลยเลยครับว่ายิ้มฟันยื่นแน่นอน เพราะโกฮังนั้นนะครับจะโชว์ประสิทธิภาพให้พวกเราได้เห็นนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งขึ้น แต่ว่าบทเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญด้วยนะ เพราะว่าในภาคนี้เนี่ยคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเอาเป็นว่าคนที่มีส่วนร่วมกับโกฮังมันออกมาเยอะอย่างเช่นลูกของโกฮังอย่างปังก็จะออกมา หรือแม้กระทั่งพิโกโลที่เป็นอาจารย์นะครับก็สำหรับใครที่เป็น FC ของโกฮังนั้น รับรองได้เลยนะครับว่าคุณไปรับชมภาคนี้ไม่มีผิดหวังนะครับที่ได้เห็นโกฮังออกเยอะแน่นอน แต่ส่วนที่ว่าจะเทพหรือไม่เทพนั้นอ่ะไปลุ้นกันอีกทีนึงละกันไม่กล้าจะฟันธงเหมือนกัน มาต่อที่เหตุผลที่ 2 ยุคสมัยใหม่มีบทบาทเพียบแน่นอน ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ดราก้อนบอลนั้นนะครับก็มักจะมุ่งเน้นนะครับไปที่โกคูกับเบจิต้านะครับซึ่งเรียกได้ว่าพวกเราเห็นเขานั้นมาตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นนะครับยันแก่แล้วก็มีบทบาทนะครับไม่เสื่อมคลายเลยนะครับซึ่งหากใครอยากจะได้รับชมนะครับดราก้อนบอลรสชาติใหม่ๆ บอกเลยแหละว่ามูฟวี่ภาคนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะเพราะว่าจะมีการปูบทบาทนะครับเกี่ยวกับเด็กรุ่นใหม่แน่ๆที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับในตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นนะครับทางด้านของปังอย่างนี้ปังมีบทบาทที่สำคัญ จะได้ต่อสู้นะครับกับตัวร้ายภาคใหม่นี้แน่นอนนะครับซึ่งปังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่ามีพรสวรรค์สูงนะสามารถบินได้นะครับตั้งแต่แบเบาะเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือถูกปูมาแล้วแหละว่าต้องเทพแน่นอนในอนาคต หากใครนะครับที่หลงรักนะครับเจ้าหนูปังมาตั้งแต่ในอดีตนะครับหรือผิดหวังนะครับหนูปังเนี่ยในดราก้อนบอล GT บอกเลยแหละครับว่าดราก้อนบอลซูเปอร์ผมเชื่อว่าเขาทำปังมาดีแน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่จะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนในอนาคตนะครับพวกเขานั้นไม่มีทางปล่อยนะครับให้บทตัวละครอย่างปังนั้นกากแน่ๆ มาต่อที่ผลที่3นะครับหากใครที่เป็นสายติดตามมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับหากคุณไม่ไปดูมูฟวี่บอกเลยแหละครับว่าพลาดแน่ๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนต่อนะครับจากมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในภาคปัจจุบัน ซึ่งอย่างภาคปัจจุบันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ของภาคกราโนล่าใช่ไหมซึ่งหากใครแบบว่าติดตามมังงะมาทุกเดือนและพลาดมูฟวี่ครั้งนี้ไปนะครับบอกเลยแหละครับว่าดูไม่รู้เรื่องแน่ๆนะเพราะว่ามังงะดราก้อนบอลนั้นจะไม่มีการเล่าเนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับมูฟวี่แต่ว่าในเรื่องของมูฟวี่นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากมังงะนะครับหวังว่าจะไม่งงนะเป็นว่า หากใครที่แบบว่าสายดูดราก้อนบอลซูเปอร์มาตั้งแต่ต้น และอยากให้เนื้อเรื่องนั้นมันปะติดปะต่อนะครับจากเดิมไปยาวๆเลยเนี่ยบอกเลยแหละครับว่าต้องไปดู movie ครั้งนี้ เพราะว่าเหตุการณ์นั้นต่อเนื่องแน่นอนนะครับเหมือนครั้งที่แล้วแหละที่เราดู movie โบรลี่มาต่อที่เหตุผลที่4นะครับตัวละครลับๆมีมาแน่นอนนะครับซึ่งน่าจะเป็นเสน่ห์ของดราก้อนบอล movie ไปแล้วกับการที่จะมีตัวละครที่พวกเรานั้นเฝ้ารอในการที่จะรับชมอย่างตัวอย่างนะครับที่มีการหลุดออกมานะครับมีหลุดออกมาเล็กๆนะครับว่าจะมีการปรากฏตัวขึ้นของโบรลี่แต่ก็ไม่ได้มีการฟันธงนะว่าปรากฏตัวขึ้นเนี่ยออกมาเยอะออกมาน้อยนะครับหรือเพียงแค่เป็นการฝึกฝนพลังเท่านั้น แต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่ามันมี Easter egg มากมายแน่นอนใน movie ครั้งนี้นะครับพวกเราได้เห็นเราจะได้เห็นตัวละครเก่าๆหรือข่าวลือนะครับเกี่ยวกับตัวละครนะครับที่จะปรากฏตัวขึ้นนะครับอย่างเช่นเซลล์เนี่ยมีข่าวลือสูงมากๆว่าเซลล์นั้นอาจจะปรากฏตัวขึ้นนะครับในดราก้อนบอล movie ครั้งนี้นะครับก็เลยทำให้หากคุณนั้นไม่อยากจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับว่าเดี๋ยวมีตัวละครลับๆมาต้องไปดูนะครับสำหรับ movie ครั้งนี้ อันนี้ผมพูดเนี่ยเหมือนเขาจ่ายตังค์ให้มาโปรโมทนะเขาไม่ได้จ่ายตังค์นะแต่อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆมาต่อที่เหตุผลที่5นะครับสเกลพลังจะอยู่ในระดับธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะครับธรรมดาที่ผมหมายถึงเนี่ยก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าธรรมดานะครับแบบว่าหยิบไม้คมแฝกมาตีกันนะก็คือระดับธรรมดาที่ไม่ได้ระดับเวอร์วังอลังการจักรวาลนะครับเหมือนโกคูเบจิต้าเราจะได้เห็นการต่อสู้นะครับของโกฮังนะครับที่อยู่ในระดับนะครับปกป้องโลกให้ได้นะครับหรือพิโคโลนะครับที่แบบว่าพลังตันๆไปแล้ว แต่ก็อยู่ในระดับที่มันโอเค หรือปังอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในระดับนะครับที่กำลังไต่ขึ้นไปนะครับเพื่อให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับการได้เห็นพลังระดับนี้อาจจะเริ่มกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่รู้สึกเบื่อพลังเทพๆเกินไปเวอร์วังอลังการปล่อยบอลเกงกิอะไรแบบนี้พอได้เห็นพลังแบบนี้นะครับอาจจะนึกหวนกลับไปนะครับถึงดราก้อนบอลในยุคแรกๆเลยนะครับในช่วงดราก้อนบอลภาคเด็กหรือดราก้อนบอลแซดมาต่อที่เรื่องที่6นะครับเราจะได้เห็นตัวร้ายแก๊งเดิมๆกลับมานะครับก็คือแก๊งเรดริบบอนสำหรับเรดริบบอนนั้นนะครับถือว่าเป็นตัวร้ายนะครับที่อยู่คู่ดราก้อนบอลมาอย่างยาวนานแล้วนะตั้งแต่ภาคเด็กเลยนะครับที่ทางด้านของโกคูนั้นต้องไปบุกนะครับกองทัพโบแดงใช่ไหมแล้วก็พังไปแล้วและพอมาดราก้อนบอลแซดแล้วก็มาอีกแล้วนะครับเป็นผลผลิตจากกองทัพโบแดงจนเกิดเป็นมนุษย์ดัดแปลงขึ้นมานะครับจึงทำให้นะครับการกลับมามีบทบาทนะครับเล่นบทบาทเกี่ยวกับพวกกองทัพโบแดงอีกครั้งหนึ่งหรือเรดริบบอนนะครับผมว่าน่าจะถูกใจแฟนคลับดราก้อนบอลไม่ใช่น้อยเลยนะครับเพราะว่าการกลับมาของพวกเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็สร้างความบรรลัยมากมายเลยคือเอาง่ายๆนะครับการกลับมาในช่วงเซลล์ตอนนั้นหรือมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยถือว่าบรรลัยแล้วใช่ไหมหนนี้ผมว่านะครับน่าจะมีอะไรต่างๆ มากมายนะครับที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็ตัวร้ายตัวใหม่เนี่ยมันดูมีมิติแล้วก็สีสันมากๆด้วย มาต่อที่เหตุผลที่7นะครับเนื้อเรื่องเข้าใกล้ตอนจบดราก้อนบอล Z เข้าไปอีกแล้ว แน่นอนอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าเริ่มมีการ time skip และเห็นตัวละครโตมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งหากใครติดตามดราก้อนบอลซูเปอร์จะทราบแหละครับว่าในเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์นั้นจะอยู่ในระหว่างนะครับช่วงจบภาคจอมมารบูจนถึงนะครับตอนจบดราก้อนบอล Z คือจะอยู่ช่วง gap ตรงนี้นะครับซึ่งในเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์ใกล้จะถึงจุดนั้นแล้วนะครับจึงทำให้ ความเข้มข้นต่างๆนะครับถ้าหากบอกว่าใกล้ตอนจบนั้นจริงๆนะครับเท่ากับว่าดราก้อนบอลนั้นนะครับจะยกระดับความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นไปอีกเราจะเห็น Next Gen ต่างๆ มากมายเลย ซึ่งหากใครเฝ้ารอนะครับอยากจะดูเนื้อเรื่องเลยครับว่าไอ้ช่วงนี้สรุปแล้วเป็นยังไงกันบ้างเป็นอะไรกันแน่นะครับก็สมการรอคอยแล้วแหละครับก็คือจะได้รับชมแน่นอนนะครับเพราะว่าเข้าใกล้จริงๆกับช่วงจบดราก้อนบอลภาค Z นะครับเพราะว่าถ้าหากใกล้ถึงตรงนั้นแล้วนะครับอาจจะมีการขึ้นภาคใหม่ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเนื้อเรื่องดราก้อนบอลต่อไปในอนาคตนะครับอย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ มาต่อที่เรื่องที่ 8 เรื่องสุดท้ายนะครับจะเห็นทรังกับโกเทนโตแล้วจ้า น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่แบบว่าเป็น plot hole ของเรื่อง ก็คือดราก้อนบอลซูเปอร์ทรังกับโกเทนมันแทบไม่โตขึ้นเลยนะครับแต่ว่าภาคนี้เราจะเห็นทั้งสองคนโตแล้วนะครับก็น่าจะเรียกได้ว่านะครับอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนต้นแล้วแหละครับเราจะได้เห็นพวกเขานั้นนะครับการต่อสู้แบบจัดหนักจัดเต็มอาจจะได้เห็นการฟิวชั่นแบบ fail ๆอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าจะมีบทบาทที่สำคัญในการปกป้องโลกนะครับในเมื่อพวกพ่อๆของเขานั้นไม่อยู่ พวกเขานั้นก็คงอยากจะเป็นฮีโร่นะครับสมกับชื่อภาคนี้เราจะได้เห็นการจัดเต็มนะครับของทรังกับโกเทนนะครับแล้วก็เป็นการปูบทบาทด้วยนะว่าพวกนี้นั้นนะครับจะมีบทบาทที่ดีขึ้นมากหรือเปล่าในอนาคต เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องแน่นอนนะครับสำหรับดราก้อนบอลซูเปอร์ใน Next Gen นะครับหรือว่าภาคต่อๆไป ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 8 สิ่งนะครับที่ทุกคนนั้นรอในการรับชมได้เลยนะครับหรือว่าเป็น 8 สิ่งแล้วกันนะครับที่เป็นเหตุผลหลักๆเลย ที่คุณนั้นควรไปดูนะครับสำหรับมูฟวี่ดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับเป็นอีกหนึ่งมูฟวี่ที่เชื่อว่าหลายคนนั้นเฝ้ารอแหละครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของดราก้อนบอลนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้มี Impact เท่ากับมูฟวี่โบรลี่เพราะตัวนั้นนะครับก็คือแบบว่ามีตัวร้ายหลักๆตัวหรือว่าตัวร้ายเด่นๆมาใช่ไหมแต่อันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันสำหรับใครที่ติดตามดราก้อนบอลมานาน อยากจะรอดูนะครับในเรื่องของดราก้อนบอลที่แบบจัดหนักจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยแหละครับว่ามูฟวี่ครั้งนี้ตอบโจทย์แน่นอน อย่าลืมนะครับเฝ้ารอในการรับชมและเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเดือนมีนาเมษาเนี่ยจะมีการทำนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลมากยิ่งขึ้นต้อนรับนะครับสำหรับมูฟวี่ภาคใหม่ก็เดี๋ยวรอในการรับชมได้เลย และหากมีข่าวสารอะไรหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลผมสัญญาว่าจะทำให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ